ครับวันที่ 1 นี้นะครับ ตังจะพบกับชลบุรี FC จะฝากอะไรถึงพี่ก้องนะครับ รูมเมทนะฮะจะเดินทางมาจากชลบุรีอยากของฝากอะไรไหมจะอยากได้อะไรจากชลไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับก็ผมว่ามันเจอกันทุกปีอยู่แล้วครับก็เราข้างนอกเราเป็นเพื่อนกันไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าพี่ก้องหรือว่าเจกับคนอื่นอะไรเงี้ยผมว่าคือทุกคนข้างนอกนอกสนามเนี่ยคือสนิทกันทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่คือในสนามพวกเราก็เต็มที่เราเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับก็ต้องทำหน้าที่เพื่อสโมสรของตัวเองครับก็คือทุกคนใส่กันเต็มที่แน่นอน
ครับเกิดสมมุติแบบเกมมันหนักมากพลาดไปเตะกันมามีเคืองไหม
อ๋อไม่เคืองครับมันเป็น <chuckles> ในสนามครับผมว่ามันกระทบกระทั่งกันได้ครับฟุตบอลครับก็ผมว่าพอเกมจบทุกคนจับมือกันขอโทษกันมันจบแล้วแค่นั้นครับ
ครับอาจจะฝากบอกพี่ก้องล่วงหน้าไหมว่า1คะแนนจากที่นี่มันยากนะขอ3คะแนนจากพี่ก้องแล้วกันนะ
ครับแน่นอนครับคือผมว่าเราเล่นในบ้านเราต้องการ3แต้มอยู่แล้วครับก็ใครจะมาเอาแต้มจากเรามันก็ยากหน่อยครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราแพ้2นัดคือมันก็เป็นบทเรียนของเราที่เราต้องปรับปรุงว่า คือเราก็ต้องมีสมาธิในเกมในบ้านให้มากขึ้นครับเราจะพลาดง่ายๆไม่ได้ครับก็หลังจากนี้ก็จะปรับปรุงเกมในบ้านให้มันดีขึ้นครับ
ครับจบเกมมีแลกเสื้อกันไหม
ก็น่าจะแลกฤดูกาลใหม่ไนกี้สวย <laughs> ครับ